เมื่อวันที่ 13 ธันวาคมที่ผ่านมา ณ อาคารกีฬาเวสต์ 1 ศูนย์เยาวชนกรุงเทพมหานคร ไทย-ญี่ปุ่น พลเอกกู้เกียรติ ศรีนาคา อุปนายกสมาคมกีฬาคิกบ็อกซิ่งแห่งประเทศไทย เป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันคิกบ็อกซิ่งชิงแชมป์เอเชีย รายการเอเชียคิกบ็อกซิ่งคอนเฟเดเรชั่นแชมเปี้ยนชิพ 2022 ภายในงานได้รับเกียรติจากดร.สุปราณี คุปตาสา ผู้จัดการกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ ผู้แทนสมาคมกีฬาคิกบ็อกซิ่งแห่งประเทศไทย อุปนายกสมาคมกีฬาคิกบ็อกซิ่งแห่งประเทศไทย รวมทั้งแขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนเข้าร่วมด้วยอย่างคึกคัก สมาคมกีฬาคิกบ็อกซิ่งแห่งประเทศไทย ต่อยอดความสำเร็จจากการจัดการแข่งขันคิกบ็อกซิ่งชิงแชมป์ประเทศไทย รายการ Thailand Kickboxing Championship 2022 ณ อาคารกีฬาเวสต์ 2 ศูนย์เยาวชนกรุงเทพมหานครไทยญี่ปุ่นดินแดง เมื่อวันที่ 29-30 ตุลาคม 2565 ซึ่งได้รับความชื่นชมอย่างมากจากสมาพันธ์คิกบ็อกซิ่งแห่งเอเชีย จนทำให้ได้รับมอบหมายจากสมาพันธ์คิกบ็อกซิ่งแห่งเอเชียให้เป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันคิกบ็อกซิ่งชิงแชมป์เอเชีย รายการเอเชียคิกบ็อกซิ่งคอนเฟเดเรชั่นแชมเปี้ยนชิพ 2022 ณ อาคารกีฬาเวสต์ 1 ศูนย์เยาวชนกรุงเทพมหานครไทยญี่ปุ่น ระหว่างวันที่ 10 ถึง 18 ธันวาคม 2565 การแข่งขันคิกบ็อกซิ่งชิงแชมป์เอเชียรายการเอเชียคิกบ็อกซิ่งคอนเฟเดเรชั่นแชมเปี้ยนชิพ 2022 มีนักกีฬาเข้าร่วมการชิงชัยทั้งสิ้น 21 ประเทศ โดยการแข่งขันครั้งนี้จะเป็นการคัดเลือกนักกีฬาคิกบ็อกซิ่งไปเข้าร่วมการแข่งขัน เวิลด์คอมแบทเกม ในช่วงระหว่างวันที่ 21-30 ตุลาคม 2566 ที่ประเทศซาอุดิอาระเบียอีกด้วยค่ะ
ถามถึงการจัดงานคราวนี้หน่อยค่ะถือว่ายิ่งใหญ่น่าจะการตาเลย
ค่ะการจัดงานยิ่งใหญ่ครั้งนี้นะคะ ทุกๆคนคงจะทราบนะคะโดยเฉพาะทางสื่อมวลชนที่ติดตามเรื่องกีฬามาตลอดนะคะประเทศไทยเป็นประเทศที่แข็งแกร่งในเรื่องของกีฬาต่อสู้นะคะก็คือพื้นฐานมวยไทยของเราได้นำไปเป็นกีฬาหลายๆชนิดนะคะโดยเฉพาะคิกบ็อกซิ่งอย่างที่เรารู้จักกันในเรื่องของคิกบ็อกซิ่งนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตามนโยบายของเราก็คือว่าเราได้ขานรับนะคะ นโยบายจากรัฐบาลนะคะมาสู่การกีฬาแห่งประเทศไทยมาสู่กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาตินะคะซึ่งก็มีดิฉันเองนะคะผู้จัดการกองทุนแล้วก็ท่านผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีท่านสนับสนุนในเรื่องนี้เต็มที่ให้เราเขานำซอฟต์พาวเวอร์ของเราก็คือต่อยอดมวยไทยให้สำเร็จนะคะท่านจะเห็นว่าประเทศที่มาเนี่ยไม่น้อยแล้วก็เป็นประเทศที่มาด้วยความยากลำบากแล้วเขามาอย่างที่ท่านเห็นว่าเราอยากจะให้ปลุกนะคะเปลี่ยนแล้วก็ทำให้คนไทยเนี่ยได้เห็นว่า กีฬาที่เราบอกว่าเราเนี่ยได้เปรียบเข้ามาเสมอนะคะ อย่างเช่น K1 อย่างเช่นคิกบ็อกซิ่งอย่างที่เราเรียกอย่างเป็นทางการนะคะ ต่อไปนี้เนี่ยจะเห็นว่านักกีฬาต่างชาติที่เข้ามาครั้งนี้ท่านจะได้เห็นว่าความศักยภาพของเขาทำไมเข้ามาที่นี่ เพราะคะแนนที่เกิดขึ้นที่นี่จะไปเป็นคะแนนของนะคะ World Combat Games ที่กรุงริยาดนะคะ ประเทศซาอุดีอาระเบียนะคะ ซึ่งเชื่อว่านักกีฬาแห่งเอเชีย แล้วก็นักกีฬาทั่วโลกอยากจะเป็นหนึ่งในนั้น แล้วอันที่ 2 เป็นการซักซ้อมด้วยนะคะ เราจะมีการแข่งขัน Asian Indoor and Martial Art Games ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพนะคะคิกบ็อกซิ่งก็เป็นอีกหนึ่งกีฬารวมทั้งมวยไทยของเราด้วยค่ะ เพราะนั้นก็เป็นสิ่งที่ดิฉันขานรับนโยบายของรัฐบาลในเรื่องการเผยแพร่มวยไทยที่เป็นพื้นฐานนะคะ ต่อยอดไปเป็นคิกบ็อกซิ่งแล้วก็ทำซอฟต์พาวเวอร์ของไทยให้ประจักษ์ จะเห็นว่าการเปิดงานครั้งนี้เนี่ยเราใช้นะคะ เกาะวงดุริยางค์ของกองทัพบกนะคะ ซึ่งบรรเลงได้ไพเราะแล้วก็พร้อมเพรียง เราใช้ในเรื่องของมวยไทย เราใช้ในเรื่องของไร่รำนะคะ มาแสดงให้สังคมชาวโลกนะคะ ที่ถ่ายทอดไปทั้งเอเชียแล้วก็ชาวโลกนะคะ ได้เห็นถึงซอฟต์พาวเวอร์ในเรื่อง culture ของเรานะคะ ที่จะต้องไปในสู่สายตาออนไลน์ทุกคนค่ะ เพราะฉะนั้นการจัดการงานแข่งขันครั้งนี้จึงเป็นการจัดการที่ยิ่งใหญ่นะคะ ก็โดยการ supervise นะคะ หรือรับรองโดย WAKO แล้วก็ WAKO เอเชียค่ะ ก็อย่างน้อยดิฉันก็อยากจะแนะนำให้ท่านรู้จักนะคะ ก็คือท่านพลเอกกู้เกียรติศรีนาคานะคะ Vice President ของ Kickboxing แห่งประเทศไทยค่ะ
ครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ ทุกท่านนะครับที่ได้ ให้ความสนใจในการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นความ สำเร็จของสมาคมกีฬาคิกบ็อกซิ่งแห่งประเทศไทยนะครับ ในการที่ ได้จัดการแข่งขันเอเชียนคิกบ็อกซิ่งแชมเปี้ยนชิพ 2022 ในครั้งนี้นะครับ ซึ่งถือว่า มีผู้เข้าร่วมการแข่งขันถึง 435 คนจาก 21 ประเทศครับ ซึ่งถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของ สมาคมและของประเทศไทย ซึ่งผมคิดว่า ทางสมาคมเราจะทำให้เราการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ จะทำให้ เราสามารถได้นักกีฬานะครับ ซึ่งเป็นตัวแทนหรือผู้แทนของ ประเทศไทยและเราได้ครับในการแข่งขันในระดับโลก หรือว่าในการแข่งขันในระดับ ซีเกมซึ่งจะ จัดขึ้นที่ประเทศกัมพูชาในปีหน้าครับ
Good morning, good evening. Thank you very much for you, all of you to be present. I just want to be short. I want to thank Thailand Sport Authority, National Sport Development Funds, and all you to be here for promoting our sport. This is one of the most prestigious event for us in Asia, Asian Kickboxing Championship. And thanks again to all of you to be here. I wish for all of the athletes, referees, coach, a great event. Once again, thank you all of you to be here, broadcasting, promoting our sport. Thanks, Thailand. And we call this a slogan, is sport of pride, land of a smile. Thank you very much. Thank you.